อืม เนี่ยแม่งอร่อยว่ะ ตอนนี้นะเป็นร้านสุดท้ายของจริงละ ชื่อว่าร้านฮ้านถึงเชียงใหม่ร้านนี้ได้มิชลินห้าปีซ้อนนะดูยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสี่นี่ปะไปกินกัน อาหารออกเร็วซะด้วย ไม่ธรรมดาเราสั่งมาทั้งหมดสามเมนูนะครับอันนี้คือออโดบไอซี่ออเดิร์ฟเมืองก็คือเป็นชุดขันโตกเมืองน้ำพริกหนุ่มแคบหมูไส้อั่วแกงฮังเลน้ำพริกอ่องนะครับแล้วไข่ต้ม และนี้คือเป็นอ่า นี่ครับแกงผักหวานนะไข่มดแดงนะครับผมนี่ผักหวานและไข่มดแดงนะฮะส่วนอีกเมนูหนึ่งที่สั่งมา เมนูสิ้นคิดที่สั่งโดยตากล้องผมนะฮะ ปีกไก่ทอด อืมอร่อย ข้าวหวาน ฮังเล ฮังเลนะครับ